Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ Advent การเดินทางสู่คริสต์มาส วันที่ สิบเจ็ด จงสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปด พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่น และเห็นว่าไม่สำคัญ เพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญ วิถีของพระเจ้านั้นมักจะแตกต่างจากมุมมองของโลกเสมอ พระองค์ไม่ได้ทรงให้เกียรติผู้คนด้วยเหตุผลอย่างโลก เพราะทรงเห็นคุณค่าของความสัตย์ซื่อมากกว่าชื่อเสียง และทรงยกย่องผู้ที่ถ่อมใจมากกว่าผู้ที่มีอำนาจ ในค่ำคืนแห่งความอัศจรรย์ของวันคริสต์มาสเองก็เช่นกัน แทนที่พระองค์จะทรงเปิดเผยเรื่องการมาถึงของพระคริสต์ให้กับบรรดากษัตริย์หรือปุโรหิต แต่พระเจ้าทรงเลือกที่จะส่งทูตสวรรค์มาเพื่อบอกข่าวดีนี้ให้กับคนเลี้ยงแกะธรรมดาธรรมดา ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่เก้า บอกว่า ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องนี้คือ การที่พวกคนเลี้ยงแกะเหล่านี้เป็นคนงานที่ทุ่มเทและตั้งใจทำงานของพวกเขา คนเลี้ยงใช้ชีวิตหลับนอนและดูแลฝูงแกะของพวกเขา นั่นคือหน้าที่ที่พวกเขาต้องอารักขา คนเลี้ยงแกะอาจเป็นเพียงอาชีพที่ต่ำต้อย แต่พวกเขาก็เป็นผู้ที่สัตย์ซื่อในการงานของตน และพระเจ้าทรงเลือกพวกเขาให้เป็นคนกลุ่มแรก ที่ได้รับข่าวประเสริฐอันแสนยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนี้ คนเล็กน้อยแต่สัตย์ซื่อเหล่านี้เอง ที่เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้พบพระบุตรพระเจ้าต่อหน้า ในพระธรรมลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบ คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย จะซื่อสัตย์ในของมากด้วย และคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย จะไม่ซื่อสัตย์ในของมากเช่นกัน อาจมีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองไม่สำคัญ หรือถูกมองข้าม แต่จงอย่าหยุดที่จะหว่านและลงแรงในสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบไว้ในมือของเรา แม้เราอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่จงทำสิ่งนั้นต่อไปอย่างเต็มความสามารถ จงอย่าท้อใจ เพราะพระเจ้าทรงแสวงหาคนที่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย เพื่อพระองค์จะทรงวางพระทัย ฝากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าให้ดูแล วันนี้ไม่ว่าสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำจะเป็นอะไร ก็จงทำสิ่งนั้นด้วยสุดกำลังของเรา เพราะพระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นความสัตย์ซื่อ และจะทรงอวยพรแก่ผู้ที่อารักขา สิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้แก่เขา ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อที่สิบ มือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำการนั้นด้วยเต็มกำลัง และในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้น ไม่มีการงาน หรือความคิด หรือความรู้ หรือปัญญา ในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่ยี่สิบสาม ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้นะคะ อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าได้มอบหมายไว้ตรงหน้าเรา เราจะอารักขาสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราอย่างสุดความสามารถในทุกวันได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาที่รัก เราขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเห็นค่าในสิ่งที่โลกมองข้ามไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราทำ เราขอมอบถวายทั้งหัวใจของเรา ในการทำมันอย่างสุดความสามารถ ขอทรงช่วยเราไม่ให้ท้อใจไปกับมาตรฐานหรือค่านิยมของโลก แต่ขอให้เราได้ระลึกถึงคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อย และสัตย์ซื่อในงานของพวกเขา ผู้ที่เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ยินข่าวประเสริฐแห่งวันคริสต์มาส และขอพระองค์ใช้เราเหมือนกับคนเลี้ยงแกะ ให้เราเป็นผู้ที่นำข่าวดีอันอัศจรรย์นี้ ไปยังผู้คนมากมาย วันนี้เราตื่นเต้นที่จะเห็นพระองค์เทการอวยพรอันมากมาย สู่ชีวิตของเรา เมื่อเราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยที่ทรงมอบไว้กับเรา อธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ